สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
นะจ๊ะวันนี้หลังจากที่ว่า
วันนี้เมลี่จะมา มาแต่ตลาดเนาะจ้ะเนาะ
ไปเดิน ตลาดนัดเสร็จแล้วนะจ๊ะเรียบร้อย <laughs> ได้เวลาเย็นแล้วนะจ๊ะ ได้เวลาทำกับข้าวของเมลี่ด้วยจ้ะนี่นะ
จะมา จะมาทำเอผัดเอถั่วกะปินะจ๊ะถั่วฟักยาวก็เอหมูสามชั้นก็ใส่กะปิเนาะจ้ะเนาะนี่ อาหารอันอันนี้รักนะจ๊ะ แต่แรกก่อนนี่ก่อนเลยจ้ะนี่โคกพริกแกงกับกะปิแล้วเด้อจ้ะนี่ อุ้ยเหนียวจ้ะ
โอ้ จะเผ็ดไหมน้อนะ
กะปิมากนะลูกไม่ค่อยกินไม่มากดอก
แล้วแต่จ้ะ <laughs> ถ้าเผ็ดก็อย่าโทษใครแค่นั้นนะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวจะนั่งว่าอุ้ยเพชรเพชรอีก
แต่เห็นว่าอย่างนี้ทุกรอบเลยจ้ะ ตอนทำเตือนแล้วก็ว่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะจ๊ะแต่พอไปนั่งกินก็แสบปากแสบปากนั่นแหละจ้ะ
อันนี้ก็ให้ไอ้พัดไอ้พริกนี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ
อันนี้ก็เป็นกะปิของพี่อ้อยด้วยจ้ะนี่ <laughs> ที่ส่งมาให้นี่ยังไม่หมด
กะปิกับพริกแกงด้วยจ้ะนี่
เลยจ้ะนี่ ก็มีได้ทำก็ตำพริกกะปิแล้วก็มานี่จ้ะเป็นเมนู เอ่อ ผัดพริกแกงกะปิ
อ่าอันนี้ก็
ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ
เอาหมูด้วยจ้ะเด้อลงเลยจ้ะ ให้ คน เอถั่วฟักยาวฟัดเอเอถั่วหมูฟักยาวไว้จ้ะดูแม่นี่ก็พูดผิดพูดถูกอีกจ้ะ ถั่วฟักยาวกับหมูสามชั้นจ้ะผัดไอ้กะปิจ้ะ นี่ ก็น้ำปลาด้วยจ้ะเด้อ
มันจะเค็มไปไหมไม่ต้องเยอะ
นะคะจะหมดเลยนิดเดียวแค่นี้แหละหมดพอดีเลย หมดพอดีหมดพอดี วันนี้สงสัย หลานเด็กเพชรอีกแล้ววันนี้มดน้ำเป็นสองแก้วสามแก้วอีกแล้ววันนี้จ้ะ แต่ว่าก็มี พะโล้หรืออะไรจ้ะเธอตรงนี้ก็ตื่นมาไหวนะ อันนี้ก็รสเออผงนัวเนาะจ้ะนกก็จะไปเรียกรสดีเลยเลยจ้ะ อันนี้ก็น้ำตาลจ้าเพราะนั้นไม่ค่อยเห็นแม่ลี่ใส่น้ำตาลไม่เอาส่วนอันนั้นได้ทั้งนั้นเออเลยนะเนาะ อันนี้แหละต้องใส่เลยจ้ะน้ำตาลนี่ ใส่ลงไปเลยโอ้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 พอประมาณ อันนี้ก็ใบมะกรูดหั่นฝอยนะจ๊ะเนาะ ก็ใส่ลงไปเลย อันนี้ถ้าเป็นทำเป็นหมูหวานก็ได้ด้วยจ้ะ หมูกะปิแบบหมูหวานกะปินะจ๊ะ ตามมาด้วยถั่วฝักยาว ใส่ลงไปเลย หอมแล้วนะ
โอ้พี่โยเพิ่งสังเกตเห็นนะจ๊ะกระทะเปลี่ยนไปด้วยจ้ะนี่ไม่ใช่กระทะคู่ใจของแมรี่ด้วยจ้ะ ยังว่าไม่ค่อยกระทะไม่ร้อนไวนะจ๊ะที่ข้างมาแป๊บเดียว
ทุกที่นี่กลางแป๊บเดียวนี่ร้อนนั่นเลยนะจ้ะ ร้อนไวจริงๆจากกระทะอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวก็พัดไปเลยแล้วรอให้ถั่วฝักยาวสุกนะจ๊ะ
เดี๋ยวอุจังนิดเนาะจ้ะเนาะให้ถั่วมันนั่นจังนิดจ้ะ
นี่ถั่วฝักยาวก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่
ไปเด้อจากกินเขาไอ้ผัดหมูสามชั้นกับถั่วฝักยาวกับพี่ก็เมลี่เด้อจ้า โอเคนะพ่อโยพินา
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะ
แนะนำเมนูเลยค่ะเสียงเขียววันนี้นะคะ
มีเมนูอะไรเนาะวันนี้
ถั่วฝักยาวหมูสามชั้นกับปี้ลูก
ข้าวผักจ้าหมูสามชั้นกับพี่จ้าไก่ ค่ะน่องไก่จ้า
ไก่อันนั้นไก่น้ำปลาจ้ะน้องไก่น้ำปลา
อันนี้ผักปลาร้าพัด
มีน้ำพริกจ้ามีผัก ต้มจ้าผักสดจ้ามากินข้าวน้องแก้มด้วยจ้า
ไม่แนะนำปลาร้าตำนี่ลูก
ปลาร้าพัดยัง
แนะนำแล
นี่ปลาร้า
้ว
ย่างจ้า
พัดหนูไปบอกว่ากะปิอันนี้ปลาร้าพัดค่ะ
อ้าว ก็ยายบอกหนูว่าไป
นี่ไงกะปิข้าวผัดกะปิ
<laughs> อันนี้ไงคะ ผัด
เอ่อ
ถั่วฝักยาวใส่กะปิจ้า
อาจจะกินข้าวไม่ต้องเถียงกันจ้า <laughs> มาจ้ามากินข้าวด้วยกันจ้า
<laughs>
ก็
คนคนเนี่ยนี่จะเสียใจนะคะ
สวัสดีจ้า
ใช่
มาได้จ้านี่ <laughs> โอ้โห เมนูผักต้มของพี่โยเหมือนเดิมจ้า
ไม่หาเพชรหรอก
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ใช่ของ
ค่ะ
อร่อยอร่อย
พี่โยจ้าน่าจะเป็นผักต้มแมรี่เลยจ้ะเพราะว่าดูทรงช่างจะเปื่อยแบบว่า <laughs> เปื่อยหนุ่มสำหรับแมรี่เลยนะจ๊ะ
ก็ยายฟันไม่ดีค่ะ
ฟันดีแต่เกี่ยวแข็งไม่ได้นะนั่นไม่ได้ลูกต้องเอานุ่มๆโอ้น้องเกมไม่กินน่ะจะเสียใจนะคะนี่นะอันนี้นะ
นี่ล่ะคะ
อืม
น้ำอะไรล่ะคะ หนูชอบกินแบบ
ไม่ด้วย
อืมกินเลย
อ๋อฮะ อืม
เธอต้องไฟมันคือเขา
หลายอย่าง
อืม ไม่ใช่น้องจะกินหลายอย่างด้วยนะ
กินอะไรล่ะ
เนี่ยอยากไปเล่นกับมาเวลด้วย
แต่มันเรื่องนี้ของเขา
มาเวลบอกหน่อยนะมีก็บอกนะจะกลับมาวันพุธนี้
ใช่ไปด้วย
ไปก็คายหมดลูก ยายแมวไม่ไปทำงานนี่ วันนี้เด็ก เอฟ ซี กินข้าวยังอยู่เนาะ
มากินข้าวก็ต้องแก็บนะจ้า เอาว่าว่าก็ถึงสายอะไรเหนือนำแล้ว
แล้วฝาดอ่อน
อืม
เครื่องเปรี้ยวเลย
อืมนั่นมันต้องเอาแล้ว อย่างอย่างคนตรงกินเถอะ จมแบบอากาศมันร้อนมันเสียไว ตอนเช้าเนี่ย
ตอนแรกอยู่ <laughs> ดมแล้วเพิ่นไม่มีกินนะแต่แต่พอกินไปแล้ว ซึ่งออกเปรี้ยวๆก็เลยว่าน่าจะเสียแต่เยอะเลยว่า
อากาศมันร้อนนะจะเสียไวอยู่ มันจะเอาเข้าตู้เย็นไปด้านนั่นเด็ก แม่วางไว้ข้างนอก
มากินผักกลุ่มแทนอันเตอ
แมวหัวหอมไหมก็เอาเอาไหมล่ะหัวหอมหมดเลยกินกับปลาเอาไหมแม่จะเอาให้ เอาเอา
ชัว
ได้
อร่อย
มีกินแบบเนี้ยอร่อย
อืม
ชอบ
เอาสวยแล้ว หัวหอมอร่อยที่จริงก็
ใส่แล้วใส่อีก
มีน้ำจิ้มไก่พอดีเลย
ผักผุ่งก็เหมือนใบมันเจ
ใครจะเข้าอย่างนี้
อืม เยอะอีกเนาะมาก
เยอะ ลูกกินหลายอย่างเลยแม่ก็เลยไม่รู้
หัวหอมกับปลาร้าพัด อร่อยดี นานรู้ป่ะที่นี่เพชรไหมเราเนี่ย เพชรไหมลูก หืม
หมูนิดเดียว
โอเคหนูไม่กินก็หนูเอาหน้ามันไปน่ะแสดงว่ามันเพชรแหละสิ อร่อยอร่อย
กินแบบนี้เลย
อืม อร่อยเด้อจ้ะนี่จ้ะใครกำลังกินเขาหรือยังนั่นก็มากินก็เมลี่ได้จ้ะเด้อ
อืม
เป็นหอมแดงนะจ๊ะกินกับปลาร้าพัดนี่จ้ะ นี่กับปลาร้าพัดของแท้จ้ะปลาร้าปลาหมอที่ว่าโยไป นั่นหามาเราให้ยายไปทำเนี่ยยายเลยแบ่งมาให้แม่ก็เลยซับแล้วก็มาผัดกับไข่นะจ๊ะ
ทำเป็นไวเลยคุณยาย
ได้
สงสัยให้ลูกสาวไปได้หรอวะเนาะ ยายก็
แจกตรงนั้นแหละ
ได้
อืม
ได้ไหนอะ
ยายสี่ค่ะ
อืม
ขนาดฝนตกก็ยังร้อนเอาเถอะเด้อจัน ปลาร้าปลาร้า
เห็นแล้ว
อืม
เขาเยอะเกิน
กินอะไรเกินนะอย่าว่าเขาเยอะเลย หนูกินอะไรเกินว่าไปเถอะนะ วันนี้กี่ขนาดแล้วคะ ลองบอกยายดู
ได้ขนาดแล้วค่ะ
ไปมาเที่ยวอะไรไหมคะ
เอาค่ะ
ลาเชียวค่ะ
วิปครีมค่ะ ไอศครีม นะ
ปะ
วางนี่แหละเอาวาง นี่นะมันจะใส่นี่
ไม่
นี่ถังเลย ปลาร้า พัดรัวๆจ้า อืม
เพชร
นะผมยาว
เฮ็ดอะไรกินแต่น่องไก่
โอ้เพิ่งดีไหมล่ะ โอ้ตักน้ำมันอยู่ตลาดไง หืม โอ้หนูเชิงดีไม่ลูกโทษพาเนี่ย
อืมค่ะ
อืม
ไม่กลัวหรอก
อืม ต่อฮักเลี้ยงน้องไป
แล้วพ่อก็จะกลายมาเดินสองขาได้แล
อื้
ว
ม เอฟซีก็ดีใจด้วยเด้อลูก
ตอนนั้น ขาพ่อไม่เท่ากันเพราะอีกขานี้ยังไม่ผ่า พออีกขานึง
พ่อผัวขาไม่เท่ากันนี่
ตอนขาไม่เท่ากันจริงๆ
นี่
แล้วพอไปอีกขานี้ก็เลยเท่ากันเลย
อืม ตัวนั้นพ่อผัวขาไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่
แต่ทุกวันนี้หมอบอกจริงนะจ๊ะพาแล้วก็
อืม
ให้นอนแค่สองสามวันก็ให้กลับมาบ้านได้เลยนะจ๊ะ
หนูอยากแบบผัก
แข็งแรงแล้ว
แก้กลางเลยอ่ะ พ่อแค่นั้นพ่อ
โอ้แบบนี้นะ เปลือกตัวมันอ่ะหนูอย่าทำแบบนั้นอย่างนั้นเราแตกหมดเพราะว่ามันมันนิ่มลูกมัน ต้องคอยแกะเปลือกออกเปลือกมันบางมันติดกับเนื้อ หนูไปบี้กันนั่นเลยต้มแตกเลยต้มมันแตก กุ้งมันอ่ะ
อืม
กุ้งมันจะแตก
คน ป่วยเชิงหลายดาไปนอนรอข้างนอกหลายคน คนไหนอาการดีเชิงนั้นเขาก็ให้ปล่อยกลับ
เขาให้มาผักพื้นอยู่บ้านน่ะแล้วก็นั่นมันเชื้อโรคมันมากเขาไม่ค่อยให้อยู่ดอก
นี่หนูแกะสวยๆเลย แสบปาก
เอาเขานี่
ข้างหลัง
อือหือ
เราไปใช้มาเวลมาหรือเปล่า
แต่อร่อยเลยจะเพิ่มเขาอย่างนี้
ไม่ใช่มาเวลมาหรือเปล่าเกินไปเลย
เออมาเลย
อู้อาอา
วันนี้ทำเป็นทิ้งไว้ดีว่าอิ่มก่อนเข้าเราตอนกินก๋วยเตี๋ยวอิ่มหลัง วันนี้กินข้าวเชียงไว้ดีเตรียมแบบอิ่มก่อนเลย
ก็นั่นน่ะได้เยอะเกินนะ
ไม่เยอะ
หนูเลยยังไม่หายอิ่มเลย
หนูเลยอึ่งลึงแทนยายใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูว่าจะไม่กินแล้ว
เขานะนี่ แต่กลัว
ใช่
เอฟ ซี คิดถึงใช่ไหม หืม ห้องแก้มหายไปไหนเนาะ
ไม่กินก็หักเงินเดือนจ้ะ
<laughs>
แก้วน้ำน้ำ
แต่ยายต้องหักเงินเดือนหลายเลยเด้
เออ
ยายไม่ได้กินง่าบางวัน
หนูจำได้ไหมล่ะ
ยายไม่ได้กินหนูก็ทำยายก็ทำกับเขาเนาะ หักเงินเดือนยายเดี๋ยวยายจะไปทางไหนทางไหนสิ
หักให้ยายเอาพันนึง เหมือนหนูก็แม่ ไม่ที่จริงอ่ะหนูไม่อยากค่ะ
ถ้าหาเงินยายหนูก็ต้องเป็นคนทำกับข้าวเลย
ไม่อยาก
ทำไหมล่ะ
ไม่
ทำไหมคะ
ไม่ หนูทอดไปแต่ไข่หรอก ได้หนูทำไข่ทอดกินดีกว่า
อืม
กินได้
แต่ต้องโทษให้อร่อยนะคะ
แต่หนูกลัวน้ำมัน
จะโยนถึงกระถาง
หนูเคยถอดไข่เองแต่หนูวิ่งหนี หนูกลัวทำไม
หนีทำไมน้ำมันมันแบบนี้แก
อืมเราเคยโดนแล้วแต่
น้องต้นกล้ามาปูมานั่งรอหลับไปแล้ว
อาบน้ำ
ไปหลาดตรงไหนนะลูกไปนี่หรือบ้านตรงไหน
แต่งตัว
หน้าบ้าน
แต่งตัวไปอย่างเท่เลย กาแต่งตัวไปเท่มาก
แบบไหนเราพี่ลูก หึ
อาบน้ำตอนแรกอยากไปกับเขา บอก ขอตังค์ปู่ไปซื้อขนมว่ะ พอปู่ให้ตังค์เสร็จอาบน้ำขึ้นออกมา มาไล่จะไปกันละ ปู่ยังไม่ไปนั่นไล่แล้วอ่ะพอได้กระตังไล่เลย
อืม อากาศเนาะ
อืม
อืม
หนูถามเมื่อไรจะไปกันล่ะแม่
คนนั่นเหรอดิ
และ
ปรุงให้จักบาท
รอเดี๋ยว
เมื่อแล้วซื้อขนมแจกน้องเมื่อแล้ว
เหลือแค่สามเหลือแค่ห้าสิบห้าบาทเอง
อืม มันดีแล้วดูสักเด็กหรือจะงงกิน หนูมีเงินเดือนเหรอเนาะ น้องไม่มี
น้องไทยน้องต้องได้เงินเดือนเพราะเดี๋ยวนี้น้องไม่สวัสดีใช่ไหมเดี๋ยวนี้สวัสดีแล้ว
อืม อืม
ไปงมหอยหนูเลยบอกสวัสดีด้วย <laughs> หนูไม่ใช่สมรูปวะเนี่ย
มาเจ้า
อร่อยไหมล่ะพัด
หนูไม่ได้รสชาติเลยได้แต่รสชาติพริก <laughs> หนูได้แต่รสชาติไก่
ไก่มืดเป็นหนองใช่ไหม
ใช่ จุกแล้วอ่ะ
อืม
ไม่เชื่อยายดูได้เลย
ได้ อืม
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะ
โอเค
วันนี้ก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะจ๊ะเพราะว่าพี่โยก็ไม่ได้มากินด้วยหลายวันนะจ๊ะพอดี ติดธุระหลายอย่างจะได้จะอยู่เวรได้นะจะไป ช่วย ทางโจจัดดอกไม้งานแต่งอะไรอย่างงี้ด้วยนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ทำไมเสียงหนูดังจังเลย
เออหนูคนเก่งเหรอลูก